ไปต่อกันที่ประเด็นดราม่าของคุณโชครถแห่กันบ้างคุณผู้ชมแม้ก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบกันนะฮะมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะครับก็ค่อนข้างใหญ่โตคนตีให้ความสนใจกันเยอะกับโชครถแห่แล้วก็พี่บอลเชิญยิ้มนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่นานก็มีกระแสมาว่าคุณโชคเนี่ยเขาจะทำเพลงใหม่ขึ้นมาชื่อเพลงว่ามีเมียเมื่อพร้อมหลังจากที่มีเรื่องมีราวกับพี่บอลไปเนี่ยแล้วก็มีการติดแฮชแท็กของแฟนๆว่าแบบมีเมียเมื่อพร้อมเขาบอกงั้นเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยตอนเนี้ยมาทำเป็นเพลงเลยละกัน
อืม ไปทำเป็นเพลง
เออซึ่งล่าสุดเขาได้ปล่อยเพลงมีเมียเมื่อพร้อมออกมาแล้วนะครับให้ได้ฟังกันแล้วโดย เอ็ม วี เนี่ยโชคกับภรรยาสาวคุณนัทเนี่ยก็เล่น เอ็ม วี เองเลยนะฮะแต่ปรากฏว่าหลังจากปล่อยเพลงไปได้แค่สองวันโอ้โห ทัวร์วิ่งหาดราม่าถล่มยับว่าไปก๊อปปี้ทำนองเพลงของคนอื่นเขามาโดยส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าทำนองเพลงเนี่ยมันไปละม้ายคล้ายคลึงกับเพลงโสดแล้วนะของลูกทุ่งสาวใต้คนดังเจนนี่ได้หมดที่สดชื่นได้หมดถ้าสดชื่นที่ปล่อยไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับซึ่งตอนนี้ เพลงโสดแล้วนะของเจนนี่เนี่ยมียอดวิวเกือบ เก้าสิบ ล้านวิวแล้วโอ้โหอ่ะลองไปฟังกันไหมอ่ะ
โหต้องบอกว่า ไม่ไม่ต้องบอกว่ามันแบบมีความเหมือนมีความคล้ายคลึงเยอะมากเลยจริงๆนะฮะถ้าหากได้ฟังแล้ว
อ๋อ คือฟังไม่ได้นะเราเป็นออนไลน์ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะติดลิขสิทธิ์กันด้วย
จะติดเหรอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น่ารอด
อุ้ยแต่ต้องบอกว่าเราไปฟังกันดูนะฮะสำหรับเพลงเนี่ยโสดแล้วนะของเจนนี่นะฮะกับเพลงใหม่ของคุณโชคเนี่ยแหละ
มีเมียเมื่อพร้อมลองไปแบบว่าคอนทราสต์กันดูไปเปรียบเทียบดูดนตรีมัน
มีเมียเมื่อพร้อม คือ เหมือน sound ดนตรีมันแบบมัน มันใกล้เคียงกัน
เออ
อยู่พอสมควรนะพอดีว่ามีโอกาสได้ฟังแล้วเหมือนกันนะฮะ
หลังจากที่มีดราม่าขึ้นมานะครับทางคุณนัทภรรยาของคุณโชคเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความตัดพ้อด้วยนะเขาบอกว่าในขณะที่หาเงินเองมาทั้งชีวิตบ้านก็ซื้อเงินสดรถรถทุกคันก็ซื้อเองทำหน้าก็เงินตัวเองแต่ทำไมทุกคนต้องบอกว่าเอาเงินผัวคือมีทุกอย่างมาก่อนมีผัวค่ะ แล้วตั้งแต่มีผัวก็ช่วยกันทำมาหากินไม่ได้มานอนกระดิกตีนอยู่บ้านจัดการหลังบ้านและระบบงานทุกอย่างบางทีเหนื่อยกว่าร้องเพลงอีกให้ตายเถอะหน่อยวะ
อืมอันนี้ก็เป็นกระแส
อาจจะโดนถล่มเยอะไง อืมเขาก็เลยโต้ออกมา
มาหลังจาก นั้นนะฮะ
พร้อมกับได้โพสต์โปรโมทเพลงใหม่ด้วยเลยมีเมียเมื่อพร้อมนะครับพร้อมกับโพสต์ข้อความว่าขนาดนอยยังต้องทำมาหากินเลยคิดดูฝากเพลงด้วยนะคะเออด่าเสร็จฝากเพลง <laughs> จากนั้นก็มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์บอกว่าใช่เพลงนี้เปล่าตอนนี้ที่เขาถล่มกันว่าก๊อปทำนองของเจนนี่มายังไม่ได้ฟังเลยนัทก็เลยเข้าไปตอบคอมเมนต์บอกว่าลองฟังดูก่อนนะคะเมโลดี้คล้ายแค่นิดเดียวอาจจะคล้ายแค่ท่อนแบบท่อนเริ่มท่อนอะไรสักอย่างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง
อืม อืมอืมอืมอ่ะ
เออก็เลยตีโพยตีพายกันไป
อ่ะลองลองไปฟังกันดูเองแล้วกันนะฮะแต่ต้องบอกว่า เออแต่เท่าที่ฉันฟังเองอ่ะฉันก็มันก็มีความคล้ายนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยเมโลดี้มันคล้ายกันมากคล้ายกันน้อยนะฮะแต่คือ เหมือนจังหวะของคุณโชคอะจะเร็วกว่านิดนึงถ้าสมมุติแบบถ้าเพลงของเจนนี่เร่งให้เร็วนิดนึงเอ้าเป๊ะเลยอะไรอย่างงี้แค่คิดอย่างนั้น
อ่า สดแล้วนะร้องไงอ่ะ
อ้าวลองไม่เป็นเหมือนกันเก้าสิบล้านวิวแต่เคยคุ้นหูอยู่บ้างนะฮะแต่ก็
เอา
มันดัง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 อยู่นะฮะเราไปฟังกันดูนะฮะใน YouTube มีหมดแล้วนะฮะสำหรับทั้งโสดแล้วนะทั้งแบบเนี่ยมีเมียเมื่อพร้อมนะฮะ ขณะวันก่อนฉันเจอพี่บอลถามพี่บอลพี่บอลเป็นยังไงบ้างเห็นไปเล่นคอนเสิร์ตกับคุณโชควันก่อนก็ไปที่วอร์มอัพเชียงใหม่อะไรเงี้ยเหลืออีกเยอะไหมเขาบอกว่าอ๋อเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะฮะเพราะว่าเจ้าภาพบางเจ้าก็ส่วนใหญ่ก็แบบ
อืมเป็นไง ยก
cancel ยกเลิกอะไรอย่างงี้ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่โชว์แล้วนะฮะที่ยังจะรับงานที่ต้องไปเล่นแสดงกับคุณโชคอยู่นะฮะแต่พี่บอลเองก็งานเยอะวันนั้นเขาวิ่งสองงานอะคือเล่นที่เนี่ย
อ่า คู่กัน
สองทุ่มเออเสร็จอะเสร็จสี่ทุ่มนะแล้วก็อีกอันอะก็ต้องไปขึ้นอีกห้าทุ่มที่สมุทรปราการอะไรเงี้ยก็ถือว่างานก็เยอะนะฮะต่างคนต่างงานเยอะหลังจากที่แบบแยกย้ายกันไปนะฮะ
อืม